สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับตอนเราก็
ครับ
ะ
สู่ The Sixth Sense Talk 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 ข้าง
อ่าครับ
โอ้โหโอ้โ
กองนะฮะ
อ่าฮะ
แหมมา
หเบิ้ลมาเลยอ่ะ
มาปี หกแปด ก็ต้องเบิ้ลกันหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อหารายการของเราเนี่ยจะเริ่มเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นทุกๆวัน
อือฮึ อ่า
เอ
อ
ครับผม
อ เพราะว่าเราจะใส่ส่วนผสมเยอะขึ้น
่า ใช่ครับจะบ้าเหรอ
อ่าฮะ
<laughs>
<laughs> ไม่เราทำทุกอย่างแบบเพียวๆ
เออ
อ่า
เออเรื่องเราเป็นแบบไหนก็คือเรียวๆหมดเลย
แล้วก็เรียวๆด้วย ใช่ เรียวมากค่ะ
อ่าฮะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเนาะว่าบางเทปดูแบบไม่มีอะไรเลย
อืม
ก็ถ้ามันมีอะไรมากกว่านี้ก็แปลว่าเราโกหกแหละ
อืม
อืม
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการก็คือเจอยังไงก็คืออย่างนั้น
ก็คือ ใช่ค่ะ เจอ
อ่าฮะ
อือฮึ
อะไรเห็นสิ่งใดก็คือว่าไปตามนั้น แล้วก็ไม่มีการมาเตรียมกัน ไม่มีการมารู้สคริปต์กัน
ครับ
แล้วก็ไม่มีการมาบอกว่าต้องพูดแบบนั้นต้องทำแบบนี้ต้องจบอย่างนั้นไม่มี
อ่าเป้าหมายไม่ใช่เรตติ้งแต่เป้าหมายเราคือการช่วยเหลือผู้คน
ใช่ ใช่ค่ะ
อือฮึ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เช่นกันจะเข้มข้นด้วยการช่วยเหลือผู้คน
อืม
ให้หนักขึ้นเพราะว่าเรามีโอ้โหจะบอกให้นะปีหกแปดนะ
ค่ะ ค่ะ
บทสัมภาษณ์หลวงตาม้า
อ่า
อืม
อ่า
อ่าบทสัมภาษณ์หลวงปู่สาคร
โอ
โอ้โ
ที่
้
ห
พูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ
ค่ะ
อ่าซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกเลยนะเรื่องนี้เนี่ยไม่เคยมีใครเคยสัมภาษณ์หลวงตาม้าเลย
โอ้โห
แล้วหลวงตาม้าบอกว่าถึงเวลาแล้ว
เราให้รายการ
อืม
The Sixth Sense เป็นรายการที่เผยแพร่
ใช้คำว่ารายการแรก
ว้าว
อ่า
จริงๆอ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเดี๋ยวจะเข้มข้นไปเรื่อยๆฮะกับ
เออ ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดาเออ ค่ะ
อ่า
เรื่องของจิตวิญญาณต่างๆเนาะ
ค่ะพี่เจ
อ่ะโอเคมาถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปด
ปีนี้เป็นปีอะไรอาจารย์โอ
ปีนี้ก็คือปีงู
ปีงูเป็น
มาเสง
ใช่ปีมะเสง
งูบวกลบ
งูบวกลบงูคือถ้าทางจุ้ยนะก็งูหยินงูหยาง
คือ อ่ะ
เป็นยัง
อือฮึ
อ่ะก็คือลักษณะของงูเนี่ยมีขึ้นมีลงมีการแปรเปลี่ยน
ไงพี่
ครับ
อ่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นถ้าจะเปรียบเทียบอะนะ
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
แปรเปลี่ยนทั้งร้อนทั้งเย็นขึ้นลงขึ้นลง
อืม
คือจะเหมือนเอาเอาแน่เอานอนไม่ได้
อื
ครับ
อ่าของปีนี้เพราะ
อ
ม
ฉะนั้นปีนี้จะทำอะไรนะให้เดินกลางๆเอาไว้อย่าลงทุนเยอะ
ืม
อ่
อ่าอย่าทุ่ม
อืม
า
ทุนเยอะ
ครับ
อ่าให้ทำอะไรให้เสมอตัวไว้คิดดีๆก่อนจะลงทุนเยอะๆก็สมมติจะร้อยก็มาสักเจ็ดสิบหกสิบอ่าประมาณแบบ
อืม อืม ครับ อืม
อืม
นี้ไปก่อน
อ่า
ยับยั้งชั่งใจเอาไว้
อ่าอย่าใช่
อ่าฮะอ่าในส่วนของของเนชยา
ค่ะ
ปีนี้เป็นยังไงคิดว่า
ปีนี้เหรอ หนูว่าภาพรวมปีนี้เป็นปีที่เด็ดเดี่ยวถ้าใครที่กำลังลังเลอะไรเนี่ย
ครับ อืม
มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกได้ตัดสินใจกันค่อนข้างที่จะชัดเจน
ครับ
เหมือนบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังเพิ่งออกจากงานเมื่อปลายปี
อืม
แล้วก็ยังลังเลอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดีธุรกิจส่วนตัวไหมนู่นนี่นั่น แต่ปีนี้หนูมองว่าเป็นปีงูที่ร้อนแรง
อือฮึ
แล้วก็มีเรื่องของสิ่ง ใช้คำว่าเหมือนกับสิ่งยั่วยุสิ่งเร้าเข้ามาเยอะ
อืม เยอะ
เยอะ
อือฮึ
บางคนอันนี้ไม่ได้ดูเป็นราศีนะก็ดูรวมๆเนาะพี่เจอย่างบางคนอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เปิดต้นปีมาเจอปัญหาเลย
อืม
รถเสียป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลหรืออาจจะอุบัติเหตุ
ครับ
อืม
เล็กๆน้อยๆ
อือฮึ
อันนี้ค่ะมันก็เป็นเหมือนกับเปิดศักราชใหม่ด้วยด้วยด้วยสิ่งที่มัน
อืม
อือฮึ
เป็นเขาเรียกว่าวัดใจเราอะ
อืม
อืมอืม
เนาะว่าเราจะมีสติไหมเราจะแก้ไขมันผ่านไปอย่างไรแต่กลางปีเป็นต้นไปเนี่ยสักมิถุนาปลายพฤษภามิถุนาเนี่ยหนูมองว่า
อืม อืม
ภาพรวมของ คนส่วนใหญ่
อืม
หรือดวงประเทศ
ครับ
จะดีขึ้นแต่เป็นการดีขึ้นที่ต้องแลก
จะดีขึ้น อืม
โดยเฉพาะดวงประเทศ
อือฮึ
ต้องแลกเพราะว่าประเทศเราเนี่ยกลางปีมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสถานะบางอย่างของคนบางกลุ่ม
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนหรือมีการ
อือฮึ
แลกไปแลกมาเพื่อเกิดความสมดุลมากขึ้นแต่ก็อาจจะถูกใจบางกลุ่มและไม่ถูกใจบางกลุ่มนะ
อือฮึ อ่า
เออ
มีการแลกเปลี่ยนนายกไหม
เอาจริงๆปีนี้
นายกสมาคมตลก
อ่า สบายใจแล้วค่ะ
<laughs> เออ
อีกอย่างหนึ่งปีนี้นะคะใครที่เป็นนักพรตถือศีลปฏิบัติธรรมหรือแม้กระทั่งคนที่เริ่มจะเรียนรู้สายธรรมะ
ครับ อืม อืม อืม
ระมัดระวังเรื่องของไม่ก็สุขภาพหรืออาจจะเป็นเรื่องของความ
อืม
ยับยั้งชั่งใจกิเลสตัณหาบางอย่างที่เข้ามากระทบเรามากกว่าปกติ
ครับ อ่า
อยากให้ระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่มาสายธรรมนะสายมูสายธรรมต่างๆจะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จะโดนกระแสต่างๆเยอะมากๆปีนี้ค่ะ
อืม อ่า อืม ปีนี้เนาะ
อืม
อ่าถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงเราย้อนกลับไปที่เราคุยกันมาตลอดเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของดาวยุคเก้าที่มันเปลี่ยนมาตั้งแต่ปีที่
พี่เจ
ใช่
แล้วและ
อืม
ซึ่งมันมีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องแบบ
ค่ะ
มี
เต็มๆเลยในยุคเก้า
อืม
นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อ
ศาสนา
อืม
ถูกไหม ถ้า
ใช่
ค่ะ
สมมติในมานิกาในมุมมานิกาพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อืม
เรื่องของความเชื่อ จะปะทะกันอย่างรุนแรง
ปะทะกันอย่างรุนแรงมีการเกิดขึ้น ของของของกลุ่มคนบางกลุ่มหรือความเชื่อบางความเชื่อที่ค่อนข้างจะพีคหรือ
อืม ครับ
เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่างของบางศาสนาเลยแต่อาจจะไม่ได้ถึงกับทำให้ศาสนาล่มไปไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่มันจะเป็นจุดพูดถึงหรืออาจจะศาสนาพุทธเราเนี่ยแหละแต่มันจะมีคนใหม่ๆหน้าใหม่ๆหรือคนที่มีประเด็นใหม่ๆเกิดขึ้น
เหรอ อ่าอ่าอ่า อืม อืม
อืม
ทำให้เกิดความพูดถึง
อืม
ถูกพูดถึงหรือว่ามี topic มีประเด็นบางอย่างที่มันรุนแรงเกิดขึ้นในในในเรื่องของสายมูสายความเชื่อละกัน
อืม อืมอืม อืมฮึ
หนูไม่อยากไปแตะคำว่าศาสนามันดูรุนแรงไป
อ่าอ่าอ่า
อืม
ในเรื่องของความเชื่อ
เออ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ มีไหม ถ้าสมมติในทาง ในทางของทางจีน
จริงๆ จริงๆเนี่ยอ่าเริ่มต้นของยุคเก้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นเพราะยุคเก้ายี่สิบปี
อือฮึ ครับ
อ่า
นี่เพิ่งเริ่มต้นพี่เจ
ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะงั้นเดี๋ยวสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง มันจะมีอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวอุทกภัยลาวาเหตุอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟ
อืม หรือสงคราม
หรือสงครามอยากเคยเคย
อืม
อืม
พูดไปแล้วตั้งแต่เรื่องเปลี่ยนยุคไปแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีเหตุอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีกเกี่ยวกับเรื่องของคนอีกจิตใจคนเปลี่ยนความเล่าร้อน
อืม อืม
อ่าฮะความแข่งแย่งชิงดีความอยากเป็นใหญ่หรือรวมมาถึงการอยากจะมีอำนาจ
อืม ครับ
อืม
อ่ามันก็จะมีเข้ามาเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นพอสิ่งพวกนี้เข้ามาเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วพี่เจ
อืม
อือฮึ
อ่าฮะมันยุคเก้าเนี่ยบอกว่ามีทั้งดีกับไม่ดี
อืม
ถ้าเกิดมองในทางที่ดีนะพี่เจมันก็จะเป็นการส่งเสริม
ครับ
มันเป็นการเจริญเติบโต
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไม่ดีมันจะลบลบแล้วก็จะลบติดลบไปเลยศูนย์เลย
อ่าฮะ
ทำให้เกิดหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยแล้วก็มีผลกระทบกับคน
อืม
มากมายเลย
อือฮึ
อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยด้วยความที่ด้วยความปรารถนาดีของรายการแล้วกัน
ค่ะ
อือฮึ
ฟังไว้พิจารณา
อืม
ระวังตัว
ใช่
อ่า
มันอยู่ประมาณนี้เลย เพราะว่าปีนี้เป็นปีแห่งการจะต้องระมัดระวังงูพิษ
ใช่ ใช่
เปลี่ยนแปลงเร่าร้อน
<laughs> เออฮะ
กระแสบวกกระแสลบตีกันความเขาเรียกว่ากิเลสตัณหาในใจจะฮึกเหิมเหิมเกริมชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบมาสายธรรมะหรือสายสายมูสายอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังอวิชชาเข้าแทรก
เออ อ่าฮะ อ่า เนเนชยามีพูดไว้ไหมในเรื่องของดวงแต่ละแต่ละราศี
มีมีหนูพูดไว้ยังไม่เห็น
มีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปหาฟังเออเดี๋ยวไปหาฟัง
on air เลยเออ ต้อง on air
อ่าฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของชัยภูมิต่างๆที่พี่โอพูดไว้เหมือนกัน
ค่ะ
อือฮึ
ใช
ในเรื่องของปี
่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปหาดูอีกทีแล้วกัน
ใช่ อ่า
ใช่
นะฮะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานจะทยอยตัดให้คุณดูนะ
ค่ะ
แล้วคุณก็ไปดูกันว่าคุณเกิดราศีไหนคุณจะต้องทำตัวยังไงแ
ค่ะ
อือฮึ
ต่วันนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาเผยเทคนิค
ค่ะ อืม
การดูแลตัวเองของพวกเราทั้งสามคนเออซึ่งทุกคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองอ่าในการที่จะเฮ้ยปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดเริ่มต้นของชีวิตเราควรจะ
ทำอะอย่างอ่าทำยังไง
เริ่มทำอะไรกับ สิ่งที่มองไม่เห็น
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืม
หรือเอ่อในเรื่องของดวงของตัวเราเราควรจะวางแผนกันแบบไหน
ค่ะ อ่
อ่า
อ่า
า
อ่ามาถึงใครจะก่อนใครจะเป็นคนแรกใครจะเป็นคนแรก
ใครก่อนก็ได้พี่โอก่อน
อ่าเดี๋ยว อ่างั้นเดี๋ยวปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในการที่เราจะเริ่มปีใหม่
อ่า ครับ
ก็เป็นปีใหม่จีนแล้วกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
งั้นเราควรจะทำตัวยังไงข้อหนึ่งก็คือเริ่มต้นของปีแรกเนี่ยเราควรจะทำจิตใจให้สบายก่อน
เอาตัวเรานะตัวเรานะเทคนิคของเราเองนะไม่ไม่เอาแบบกว้างๆนะ
อ่า อ่า อ่าไม่เอาขว้างเทค
พี่โอทำอะไรบ้างดีกว่าอ่ะ
อ่าของพี่นะ
เออ
ง่ายมากเลยหาแม่กับพ่อครอบครัวก่อนเป็นหลัก
อืม
อืมอืม
เลยหวัดดีปีใหม่กับปีจีน
ครับ อืม
เอาความมงคลก่อนนะพ่อแม่เสร็จแล้วไปดูตัวเราเองว่าปีนี้ชงไหม
อืม
ถ้าชงไปแก้ซะแก้เสร็จแล้วทำไงไปขอพรเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
เอาพลังงานดีๆเข้ากับตัวเรา
อืม
แล้วก็ฝากดวงกับไทยสวยซะ
อ่าฮะ
จะได้คุ้มครองตลอดปี
ค่ะ
ครับ
อ่างั้นปีนี้ทั้งปีเราก็จะสบายใจ
อือฮึ
จากหนักก็จะกลายไปมาเป็นเบา
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็จะเริ่มต้นของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปได้ยาวๆเลย
อือฮึ
อ่าแล้วก็ทำอะไรก็ระมัดระวังด้วย
ครับ
อ่าเราจะอยู่ประมาณนี้ของผม
อืม
อ่ามีไปไหว้เทพเจ้าอะไร
อ่า มีฮะ
แบบแบบหลักๆไหม
มีครับจะมีก็จะไปไหว้ที่อารามไทเฉินกวนทีเดียวแหละ
อ่า
อ่าเพราะที่นั่นก็จะมีพิธีกรรม
ครับ
ในการแก้สะเดาะเคราะห์
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเทพเจ้าหลายๆองค์เลยอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะแล้วก็เทพเจ้าแต่ละองค์มีความสามารถที่แตกต่างกันเราไปขอที่นั่นที่เดียว
อืม ครับ
เราจะได้พรจากเทพเจ้าหลายองค์เนี่ย มากมาย
อ่า
อ่าดี
ครับผม
ถือว่าดี
สองอันที่นั่นดี
อ่าที่นั่นดีอ่าฮะ
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถึงเมืองจีนมาที่นี่ก็ได้อ่
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
า
อืม ที่นี่มีครบอ่า
มาเติมความมงคลมีครบแล้วอ่า
อันนี้ในมุมของพี่โอ
ค่ะ อืม
ใช่
อ่าฮะ อ่ะ ของเนชยา
ของหนูนะคะที่ทำจริงๆเราทำไปแล้วก็คืออันดับแรกอยู่กับ
ค่าไฟมันแพง อยากจะติดก็พยายามหาข้อมูล สุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีก ร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไง นี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะ แม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะ วงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาท นี่บิลไฟยังอยู่เนี่ย แต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขา ติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนอะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลย มีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไง เขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหม ถ้าคุณอยากประหยัดไฟ คุณก็ติดประหยัดจริงๆ ติดเถอะฮัลโหลโซล่า
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
อืม
อ่า
อ่าฮะ อ่ะ ของเนชยา
ของหนูนะคะที่ทำจริงๆเราทำไปแล้วก็คืออันดับแรกอยู่กับครอบครัวอยู่กับย่าเพราะว่าย่าหนู
อืม
อืม
อายุเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลัวเขาจะไม่อยู่ใช่ไหม
อืมอืมอืม ผมเห็นคุณย่าคุณให้หวยอยู่ที่คุณเล่นอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเลยค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อย่างคุณพ่อคุณแม่อะหนูหนูทำงานมาหนูก็จะมีส่วนเก็บที่มันเป็นเงินเก็บ
ครับ
อืม
ของหนูหนูก็เอาไปให้เขา
อืม อืมฮึ
แล้วก็เราก็กราบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับล้างเท้า
ให้หมดเลยเหรอให้แม่หมดเลยเหรอเนี่ย
หมดเลย
เหรอจริงปะเนี่ย
หมดเลยหมดหมดจริงๆหมดแบบเหลือติดบัญชีแปดร้อยแต่ว่าก็คือให้เขาให้เขาแปดร้อยบาท
เหรอ เหรอ แปดร้อยล้านอะนะ <laughs>
สาธุแปดร้อยล้านเนี่ยสาธุ
อ่า
แล้วก็เอา เอาตัวเองอะค่ะไปอยู่ในจุดที่เราสบายใจเช่นหนูหนูอะวันหนูเป็นคนจังหวัดตราด
ครับ
ธรรมเนียมบ้านหนูนะบ้านอื่นหนูไม่รู้แต่ธรรมเนียมบ้านหนูอะทุกวันที่หนึ่งหรือวันที่สองเต็มที่ไม่เกินวันที่สามต้องไปไหว้เอ่อเจ้าพ่อหลักเมืองที่จังหวัดตราด
อา อา
แล้วก็ไปไหว้รอห้า
อ๋อ ครับ
ที่ศาลากลางจังหวัด
อือฮึ
แล้วก็ไปเซียมซีขอพรจากเจ้าพ่อหลักเมือง
อือฮึ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการถวายกระดาษเงินกระดาษทองมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือง่ายๆก็ของจังหวัดตราดนะของหนูนะแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามใช้ชีวิตให้มีสติแล้วก็ไม่รับงานมากมากแบบหนักหนักหนักเกินกว่าที่เราทำไหวแต่เปิดมาวันแรกก็คือหนักเลย
อือฮึ อืม อือฮึ ๆ
แต่ก็เอาที่เราไหว
อะฮะ
เอาที่เราไหวแล้วก็มันหนูหนูถืออย่างนี้พี่หนูถือเคล็ดว่าถ้าวันแรกของปีอะ
อืม ต้องรับรับเยอะ
เริ่มด้วยแบบไหน
ๆเออ
ใช่เริ่มด้วยแบบไหนปีนั้นจะเป็นอย่างนั้นทั้งปีเพราะหนูค้าขายมาก่อนใช่ไหมหนูก็จะเชื่อแบบนั้นแล้วพอวันแรกของปีอะมันมันแบบว่าล้นล้นเลยอะล้นมือเลยอะหนูก็รู้สึกว่าอ่ะปีนี้
อา อา เออ เออ เพราะช่วงปลาย ช่วงปลายปีเราไม่รับเลย เพื่อให้
ใช่ช่วงปลายปีเราไม่รับเลยเพราะ
เพื่อให้ต้นปีมันล้น <laughs>
ใช่ใช่ ทำไมรู้
เออ
เออนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีแบบว่ามันก็จะมีทริคว่าเออเรารับเราเอาที่เราไหวเวลานี้ถึงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเหมือนกับเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
เออ ครับ อืม อืม
จะไม่ใช้เงิน
อือฮึ
ในในช่วงสัปดาห์แรกจะไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย
อา
จะแบบใช้แบบอันนี้แพงไม่ซื้ออันนี้เท่านี้พอจะทำ
อืม
อืม
กับข้าวกินในบ้านอะไรเงี้ยหนูจะถือเคล็ด
อืม อือฮึ
อันนี้อันนี้ปีใหม่สากลนะปีใหม่จีนก็ก็ใช้ทริคนี้เหมือนกันทริคคือการ
อะฮะ อา ๆ
วันจ่ายจะจ่าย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 
อา
จ่ายให้แบบให้เทพเจ้าเราถือว่าจ่ายให้เทพเจ้าให้บรรพบุรุษเราเพื่อซื้อของมาเซ่นไหว้
อะฮะ อา
วันเที่ยวหนูก็จะใช้ใช้เงิน
ใช้เงิน
ใช้เงินให้หมดเลย
ที่ ที่น้อยที่น้อยกว่า
<laughs> นี่ไงที่เหลือ แปดร้อย เนี่ยแหละ <laughs>
แปดร้อยด้วยแหละแต่ว่าก็จะแบบว่าไม่ไม่ได้ใช้ซื้อซื้อแรกก็คือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเราจะไม่ใช้เกินเกินกว่างบที่เราตั้งไว้จากจากงบวันแรกที่เราจ่าย
อืม
แล้วก็วันต่อไปก็คือหลังจากนั้นเราก็จะไม่ใช้เงินหนูหนูรู้สึกว่าวันมันจะมีสามวันใช่ไหมพี่เจ
อืม
อืม
มันจะมีวันอะไรวันหนึ่งอ่ะก่อนวันก่อนวันไหว้อ่ะ
อืม
อันนั้นน่ะหนูจะไม่ใช้เงิน
อือฮึ
เออแล้วก็วันเที่ยวอ่ะหนูจะเป็นการเที่ยวที่หนูไม่ได้แบบใช้เงินฟุ่มเฟือยอ่ะ
ก่อนวันไหว้ก็วันจ่ายไง
มัน
วันจะ
เออเออมันจะมีสามวันอ่ะไม่รู้อ่ะ
<laughs> อือฮึ
วันจ่าย
ก็ไปจ่ายเลยจ่ายเสร็จก็
จ่ายเสร็จก็เที่ยวใช่ป่ะ
ไหว
จ่ายเสร็จก็วันไหว้
้
อ๋อจ่ายแล้วก็ไหว้
แล้ว
แล้วก็ตรุษ
แล้วก็เที่ยวอ๋อ
ก็ที่แล้วก็
จีน
หนูลืมหนูข้ามวันไหว้
เที่ยว
<laughs>
วัน
แล้ว
เออ
ไหว้อ่ะ
ก็ที่แล้วกินข้าว
วันไหว้หนูจะไม่ใช้เงินเลยเออหนูจำผิดวันไหว้หนูจะไม่ใช้เงินเลยแต่วันเที่ยวหนูจะใช้
เออ เออ หนูจะไม่ใช้ได้ไง วันไหว้เนี่ยเป็นวันที่เล่นป๊อกเด้งกันเยอะที่สุดแล้วนะ
บ้านหนูไม่เล่นการพนันบ้านหนูเล่นบ้านหนูไม่เล่นการพนันวันตรุษจีน
<laughs> อ้าวเหรอ
เออ
วันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อเหรอโอ้โฮ
เห็นไหม
นี่เป็นวันที่เขาเล่นป๊อกเด้งกันเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว <chuckles>
บ้านหนูไม่เล่นย่าถือเลยย่าเป็นคนจีนย่าบอกว่าวันตรุษจีนอ่ะเราอ่ะจะต้องแบบ
เออ ๆ ๆ อะฮะ
เขาเรียกว่าทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเหมือนกับ
อืม
อ๋อ
ไม่พูดคำหยาบไม่สบถไม่คิดแย่ๆไม่คิดลบไม่ไม่โมโห
ครับ อืม
ไม่กวาดบ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ไม่กวาดบ้านหมายถึงว่าวันอื่นกวาดไปแล้วนะแต่วันนั้นจะไม่กวาดบ้านเดี๋ยวกวาดเงินกวาดทองออกไม่ตัดผมไม่ตัดเล็บ
อ่า อ่าปีใหม่คุณก็ทำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ปีใหม่สากลน่ะหนูก็ทำหนูก็ไม่ตัดผมไม่ตัดเล็บแต่ว่าหนูจะไปสระผมทำตัวให้สวยก่อนพร้อมก่อนในก่อนวันปีใหม่
อ่า
อืม
อ๋อ
ในวันที่สามสิบเอ็ดอะค่ะหนูจะไปทำ
แล้วพอเที่ยงคืนปีใหม่เป้ง
เป้งหนูก็แบบหนูก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนั่นแต่ว่าเราจะไม่ใช้เงินแล้ววันที่หนึ่งเราก็จะไม่
อืม
อาบน้ำป่ะอาบน้ำไหม
ใช้เงินอาบน้ำอาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำนะโอเค
อาบแต่อาบก่อนไงอาบก่อนปีใหม่
อ่า
ก็ถือเดี๋ยวช่วงมันช่วงมันหายไง
ฮะ อ่า อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อเออ
จริงๆเป็นคนมูมากเลยนะเนี่ย
เออส่วนผมเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงปีใหม่ไม่ได้อะไรมากหนึ่งก็คือชัดเจนสุดพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม
ก็พ่อแม่ก่อน
ค่ะ
ก็โทรไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่แต่ยังไม่ได้ไปหานะมีโอกาส
อืม
ไปไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนเลย
ค่ะ
ก็ไปไหว้ครูบาอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็ไปหาพ่อแม่และสิ่งที่ตั้งใจเลยเนี่ยก็จะเริ่มไปชงไม่ชงผมไม่สน
อ่า
ค่ะ
ผมไปไหว้ไทสวยก่อน
อืม
อ่า
อ่าผมก็ต้องไปไหว้ไทสวยแล้วก็ไปหาเทพเจ้าที่เรานับถืออย่างอากงอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยก็จะเริ่มไปไปไปผมจะเก็บสะสมไว้ในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมภา มีนาใช้คำว่าถ้ามีโอกาสสะสมสะสมเลยเ
อือ
ค่ะ
พราะว่าช่วงกลางๆเนี่ยมันจะหนักมาก
ฮึ
อืม
มันจะหนักมากเราจะต้องเจออะไรอีกเยอะแยะมากมายและยิ่งปีนี้นี่เจองูพิษด้วย
ใช่
อันนี้ยิ่งต้องแบบโอ้โหต้องเก็บสะสมพลังงานไว้เลยว่าเราจะต้องสู้รบกับจิตวิญญาณสู้รบกับความเป็นมนุษย์ของคน
ค่ะ อืม
อือฮึ
สู้รบกับโอ้โหกิเลสต่างๆเต็มไปหมดเพราะนั้นเนี่ยพอเก็บสะสมเนี่ยมันจะได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านโอ้โหล่าสุดไปฟังเทศน์
ค่ะ อืม
ลึกซึ้งยาวจนถึงปีหน้าเลยเอาจริง้
โอ
เออ
จริงๆต้องอยู่นิ่งๆ
เนาะอยู่นิ่งแล้ว
ปีนี้ต้องอยู่นิ่ง
เนาะ
สิ่งที่เราต้องทำที่สุดคืออะไรรู้ไหม ตั้งสติ
ค่ะ
ตั้งสติครับนึกก่อนเลยว่าปีนี้เป้าหมายเราคืออะไร
ๆอือฮึ
อืม
และเราจะทำอะไร
อืม
ตั้งสติเลยแล้วค่อยๆตั้งธงไปพอตั้งธงได้ไปเดินไปเดินไปโดยใช้สติกำกับอยู่ตลอดเวลา
ใช
ใช่
่
อ่าคราวนี้พอมาถึงเรื่องของความเชื่อผมไม่ได้มีความเชื่ออะไรแบบห้าม กวาดบ้านห้ามอะไรนะแม้กระทั่งวันตรุษจีนผมก็ไม่ได้มีอะไรความเชื่ออะไรแบบนี้นะผมก็จะ
เออเออเออ
อือฮึ
คือหนึ่งเนี่ยขอให้ได้ไหว้ถูกไหม
อืม
อ่า
หรือเทพเจ้าขอให้รู้สึกมาเติมพลังให้เราอ่ะนั่นคือพลังใจนั่นเองอ่าพอเรามีพลังใจแล้วเนี่ยก็เราจะได้มีกำลังไปหาเงิน
ค่ะ
ใช่
ถูกไหมอ่าผมมีอยู่แค่นี้เลยอย่าลืมแล้วกันถ้าใครจะเอาทริคของแต่ละคนน่ะเอาไปทำได้ไม่มีอะไรเสียหายเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ดูงมงายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ของหนูก็อาจจะดูเป็นทริคนิดนึงแต่ว่าขอบอกว่าไม่ได้งมงายนะคะอย่างไม่กวาดบ้านถ้าบ้านมันเลอะหนูก็กวาดได้นะคะ
อืม ไม่แต่แต่การกวาดบ้านอ่ะมันก็ถือทริคได้นะ
ใช่มันถือ
อืม
ใช่ไหม
ทริคเฉยๆแต่ว่าเราไม่ได้กวาดแบบไม่ได้กวาดแบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอย่างย่าหนูอ่ะจะบอกว่าถ้ามันเลอะกวาดได้แต่โกยไว้ก่อน
อืม อืม
โกยแล้วทิ้งไว้ในบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยเอาไปทิ้ง
อ่าฮะ ครับผม
อ่า
ไม่ใช่แบบปัดออกไปหน้าบ้านคือคนจีคนย่าหนูเขาเป็นคนโบราณแล้วเป็นคนจีนด้วยเขาถือว่าวันที่เรา
อ่า
ไหว้เจ้าอะหน้าบ้าน
อืม
เราต้องสะอาดคือเขากลัวลูกหลานกวาดชุ่ยๆไงพี่
เหรอพี่โอเหรอ
แล้วเขาไปไปแบบทำให้หน้าบ้านมันเลอะอะไร
อ่า
เป็นความเชื่อ
อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นความเชื่อบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ถูกสอนโดยมีกุศโลบาย
ใช
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียส
่ ใช
อืม
เพราะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ย
่ค่ะ
มันเป็นประเพณีมาแล้วการที่เราทำแต่ละอย่างเนี่ยคือเหมือนการทำบุญหรือทำอะไรที่ให้เราสบายใจงั้นเรามันเหมือนการทำบุญทำบุญบุญคืออะไรบุญคือความสบายใจ
อืม
อืม
เราทำสิ่งสิ่งนั้นเราสบายใจมันก็คือเติมพลังชีวิตให้เราพอเราสบายใจแล้วมีจิตใจที่ดีจิตใจที่แจ่มใสแล้วเราก็มีพลังงานที่ดี
อืม
เหมือนเราไปรับอากาศที่บริสุทธิ์
อืม
อืม
อ่าก็ประมาณแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราทำแล้วมันแย่เรามีคิดนู่นคิดนี่ไอ้นู่นห้ามนี่ห้ามห้ามจนจิตตก
ค่ะ
อืม
อืม
สิ่งสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าวันนั้นเป็นวันที่ดีสำหรับเรา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นทำอะไรให้พอดีทำอะไรแล้วให้มันอยู่กลางๆทำแล้วมีรอยยิ้มทำแล้วสบายใจพอดีพอดีดีที่สุดแล้วพี่เจ
อือฮึ
ใช่อย่างหนูทำหนูก็พอดี
อืม
อืม
มีความสบายใจที่เราที่เราได้ได้ทำและตั้งใจตั้งใจ
ครับ
อืม
ทำวันนี้ให้มันดีอ่ะ
อะฮะ
เหมือนตั้งใจทำวันแรกของปีให้มันดี ด
อื้ม
วยการที่เราจะทำตัวเองให้สะอาดนะเราจะไม่พูดคำหยาบนะ
ครับ
เราจะไม่
อืม
อืม
โมโหใครนะอันเนี้ยง่ายๆ
อือฮึ
หนูก็ใช้ทริคนี้
อือฮึ ครับ
อ่าแล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดี
อา
อืม
เพราะฉะนั้นนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
นี้ตั้งสติกันให้ดีแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
ในปีงูพิษแห่งนี้ ผมจะเรียกงูพิษดีไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวบางคนบอกไม่ใช่งูพิษ แต่เราเรียกว่างูขึ้นขึ้นลงลงแล้วกันเพราะมันมีทั้งหยินและหยางผสมกัน
อ่า ค่ะ
เนาะอ่าต้องระวังให้ดีคือบางทีมันหลอกล่อให้เราเชื่อใจ
ต้องระวังต้องระวังหน่อยนะ ครับผม
แล้วก็
ดัดหลังเราทีเดียว
อือฮึ
กัดเราทีเดียว
ใช
อืม
อันนี้ต้องระวังให้ดีนะ
่
ค่ะ
ครับผม อ่ะตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ
โอเค
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ติดโซลาร์เซลล์
อ่า
โอ้อันนี้ไม่มีงูพิษแน่นอน
ไม่มีงูพิษ มีแต่การสะสมพลังงานสะสมเงินให้คุณได้มีใช้
ค่ะ
อย่างยั่งยืนแล้วกัน
นี่อย่างน้อยนะวันปีใหม่หรือทุกๆวันคุณก็จะสบายใจ
อืม
แล้วคุณก็จะไม่โมโหคุณก็จะไม่ต้องแคร์เรื่องแบบค่าไฟ
อ่า ใช่ <chuckles> อ่าฮะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าเงินทองจะรั่วไหลหรือเปล่า
อ่ามี
อ่าฮะ
เออ
เงินเหลือแล้วทีนี้
ใช
ครับ
ถ้าติดแล้วจะมีเงินเหลือ
่ ใช
ใช่
อ่า
่
อันนี้ของดี
มีเงินไปเที่ยวมีเงินไปกินข้าวพาครอบครัวไปกินข้าว
อืม ครับ อ่า
เออ
อ่าใช่ไหมพอมันเหลือแล้วเราทำอะไรก็ได้ละสบาย
ใช
ใช
สบาย่ เอ่อ
อ่าเหมือนฝากเงินไว้บนหลังคานั่นเอง
อือหือ
เออ
นะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ยังไงถ้าคิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar วันนี้ลาไปก่อน
อ่า
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ